นี่คือศาลองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ อยู่บริเวณท้องสนามหลวง ลูกขอนอบน้อมสักการะบูชาองค์พระแม่ธรณี ขอลูกขอพร จากองค์พระแม่ขอองค์พระแม่ประทานพรให้ลูกด้วย ขอให้ลูกรวย ลูกรอด ลูกปลอดภัย ลูกมีชัยชนะและสำเร็จทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ขอองค์พระแม่ประทานพรให้ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ